ในที่สุด วายุก็บอกรักฉันแล้ว ในวันแต่งงานของฉัน
ดูดาวคะ ดูดาว เหมือนดูดาวกำลังคิดอะไรอยู่
เปล่าค่ะ ดาวแค่ดีใจนะคะ ที่ได้รู้ว่ามีคนรักดาวมากขนาดนี้ พี่วัดคะ ดาวขอโทษค่ะ ดาวแต่งงานกับพี่วัดแล้วไม่ได้
ดูดาว
ดาว
ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าไอ้ดาวมารู้แล้วมันต้องการใครกันแน่
ดูดาวคะ
พี่วัดคะ ดาวขอโทษนะคะ ยังไงดาวก็รักพี่วัดแบบพี่ชาย ยังไงก็ไม่มีใครแทนวายุได้ ต่อให้เราแต่งงานกันแล้วก็ตาม ดาวก็ คงไม่มีทางลืมเขา ดาวไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว ที่ให้พี่วัดเป็นตัวแทนของวายุ ดาวไม่อยากให้พี่วัดต้องเจ็บปวดอีกครั้ง
หนูดาวฟังพี่นะคะ การจะลืมใครสักคนหนึ่ง มันอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิต แต่พี่พร้อมที่จะรอ
ไม่ค่ะ พี่วัดอย่ารอดาวเลยนะคะ ชาตินี้ทั้งชาติ ดาวคงรักใครไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
บางครั้งที่มันฝัน บางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ